สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพบกับส้ม Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะส้มก็จะมารีวิวนะคะ เป็นกลูต้านั่นเองนะคะ บอกเลยนะคะว่าใครที่อยากขาวอยากมีผิวขาวใสเนี่ยบอกเลยว่ากลูต้าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เอ่อทำให้ผิวขาวใสนะคะ แล้วก็กลูต้าเนี่ยยังช่วยยับยั้งนะคะ ในการเกิดเม็ดสีผิวด้วยนะคะ ก็ตัวที่จะมารีวิววันนี้นะคะ ก็เป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเอ่อชื่อว่ากลูต้าอาโมนีนะคะ นี่เลยจะเป็นกระปุกสีแดงขาวแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเอ่อก่อนที่จะตัดสินใจกินเนี่ยนะคะ ก็ไปทดลองเอ่อไม่ใช่ไปทดลองคือไปศึกษานะคะเอ่อว่าแบบว่าเออตัวเนี้ยเขาแบบดียังไง แล้วก็สารสกัดเป็นอะไรยังไงบ้าง แล้วก็เอ่อส่วนตัวเท่าที่รู้มาก็คือเขาวางขายมา ห้า ปีแล้วนะคะ ตัวนี้แล้วก็เอ่อสารสกัดเขาเนี่ยก็เอ่อเป็นจากแบบ เอ่อ พวกเชอร์รี่อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนคะแล้วก็ตัวนี้นะมีกลูต้านะคะเอ่อห้าร้อยด้วยกันนะคะอืมห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ ตัวนี้เนาะก็ถือว่าเอ่อหนึ่งเม็ดนะคะได้ห้าร้อยนะคะ แล้วก็มีสารสกัดอื่นๆอีกด้วยพวกเอ่อเชเช เซโลล่าเออนะคะเชอร์รี่เอ่อและตัวนี้นะคะก็เป็นสูตรใหม่ของเขาด้วยนะคะ นี่เลยนะคะเขาก็จะพัฒนาสูตรมาเรื่อยๆนะคะ ก็ส่วนตัวนะกินมาประมาณสองเซตแล้วนะคะ ซึ่งผิวก็ขาวนะคะขาวขึ้นมากๆเลยนะคะเอ่อ ก็จริงๆนะเขาให้กินควบคู่กับอ่ากระปุกสีส้มนะคะ ตัวนั้นก็จะเป็นพวกวิตามินซีพวกเชอร์รี่ต่างๆนะคะ ก็จะทำให้ผิวขาวใสนะคะมากกว่านี้นะคะ นี่เลยแนะนำถ้าให้เห็นผลเนี่ยต้องกินคู่นะคะ แต่ตัวนี้ก็ได้พกมาแค่อันเดียวนะคะ ก็จะเป็นกลูต้าตัวนี้เลยนะคะ ใครที่อยากผิวขาวผิวใสเนี่ยแนะนำให้ลองกินเลยนะคะ ก็บางคนเนี่ยแล้วแต่ ผิวของแต่ละคนด้วยนะ บางคนก็คือหนึ่งเซตอาจจะยังไม่เห็นผลนะคะ อาจจะเริ่มเซตที่สองก็อาจจะเริ่มเห็นผลนะคะ นี่เลย คือตอนนี้ก็คือกินตัวนี้นะคะ แล้วก็ มีวิตามินซีด้วยนะคะ ก็ คือแบบ กินตัวเดียวก็คือครบจบนะคะ เอาอยู่นะคะ ตัวนี้ก็หนึ่งกระปุกเนี่ยเอ่อไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะคะ มีสามสิบแคปซูลนะคะ เออนะคะ ประมาณสามร้อยห้าสิบนั่นแหละนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ไปหาซื้อหาลองกันได้นะจ๊ะตัวนี้นะคะ ก็นะคะ ใครที่ชอบให้ส้มมารีวิวอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยเวลาลงคลิปอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็คลิปนี้ก็คือรีวิวนะคะ จากตัวเองเลยก็คือชอบมากๆผิวขาวผิวใสมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากใครที่อยากจะผิวขาวใสออร่าต้องแนะนำเลยนะคะกลูต้าอาโมนิตัวนี้เลยค่ะ